ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่กับเกม ROV นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับตัวอาเลนนะครับผมนะจริงๆนี่มันเป็น mod นะครับผมนะอุ๊ยนี่ไงเราใช้ skill ครั้งแรกมันจะ lag ตลอดเลยนะครับผมสำหรับถ้าถ้าผมเล่น mod นะครับผมนะก็คือแบบว่าเอ่อเขาเรียกเป็น mod อาอาเลนนะครับผมใน skin เอ่อ Underworld ป่ะนะครับผมแล้วก็เป็นของทางด้าน ยอนนะใส่เป็นยอนนะที่มันดูเท่มากเลยนะครับผมนะฮะซึ่งเมื่อกี้ที่มัน lag ๆไปไม่ต้องสนใจนะเพราะว่ามันใช้ skill มันเปิดเกมมาครั้งแรกแล้วเราใช้ skill มันจะ lag นะฮะเดี๋ยวอุ้ยเชี่ยโอ้ไม่โดน มาดิเฮียมาดิ เชี่ยดูฟันฟันกลางอากาศเชี่ยโคตรเท่เลยทุกคนผมว่ามันดูสวยมากเลยนะอันนี้ เฮ้ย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 อะไรอะ โหกลับบ้านก่อนแล้วกัน ดูว่าเนี่ยเชี่ยฟันระยะไกลเขาเรียกว่าอะไรฟันเป็นคลื่นลมมาโคตรเท่เลยผมชอบมากเลยว่ะทุกคนอุ้ยโอ้โห flicker หลบ เกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยว ulti มาเดี๋ยวผมจะกดเล่นเลยนะเพราะว่ามันใช้เขาเรียกว่าใช้ skill ครั้งแรกตอนเข้า map มานะครับผมเนี่ยมันจะมันจะค้างนะครับผมเนาะ ยิงยิงอุ้ยสวยนี่ไงหนึ่ง kill อุ้ย โอ้หนึ่งโดนนะเมื่อกี้บอกเลยเฮ้ยเอ้าเชี่ยนี่ห้าวกูกด ulti เอ้าเชี่ยนี่ไงค้างจริงด้วยไอ้สัตว์เอ้ย เอ้าเอ้าเอาตายได้ไงวะ ไอ้เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ ว่ามันตายได้ไงเมื่อกี้ เชี่ยมาดิ อยู่ในพุ่มเชื่อกูอุ้ยนั่นไง แล้วกูยิงบัมบัมบัมเชี่ย อุ้ยกูเล่นสายกิมทูธไอ้ assassin สายกิมทูธไอ้เดี๋ยวไม่ใช่คนละเกมเอ้ยมันเหมือนกิมทูธจริงๆนะเนี่ย <laughs> skill กิมทูธไอ้น้อง อุ้ยเชี่ยแล้วไงเยอะมาดิกูพร้อมงัดทุกตัว พร้อมงัดฟันระยะไกลอีกซิลมาไม่เอาถอย เฮ้ยผมชอบเอฟเฟกต์การฟันระยะไกลมากเลยดูดิโคตรเท่และโคตรอลังการดูดิ เฮียนี่แหละผสมเป็นแบบเทพทูจริงเลย โอ้โหมาดิโอ้ยผมได้มาแล้วทารอนชิ้นหนึ่ง อุ้ยสวยกูดึงเฮ้ยไอเชียซิลมา flicker หนีโอ้โห เฮ้ยโอ้โหกูไม่น่าเดินรวมเลยแม่งเอ้ยแม่งกด skill มา ดึงมาสักตัวเพื่อนขอสักตัว ตัวอะไรก็ได้ช็อตนี้ อุ้ยสวยโอ้โหให้แม่งมีล้าง เฮ้ยระวังนะเพื่อน เฮียเฮียเยอะกลางเยอะทีมรวมหน่อย โอ้ยสวยไอ้เฮียดูเวเลตมายิงไอ้เฮียไม่ตายเออตายสวยป้อมยิง โอ้โอ้โอ้กูโดนแน่กูโดนแน่เอ้าไอ้เฮียมันอัดถีบไปโดนอะไรมันวะเฮ้ยมันหลอดโดดมาเพื่อนเจนกูไปดูซันล้านไงสวย เฮียฟันระยะไกลแบบโคตรเท่เลยแบบบัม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 เฮียมันดูแรงมากเลยนะทุกคนเอฟเฟกต์มันอะเฮ้ยผมชอบนะทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะผมว่ามันมันสวยมากเลยวะเฮ้ยอะไร ฟันบัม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 เฮียเอฟเฟกต์กูไม่เห็นเฮียอะไรทั้งนั้นตอนแม่งยิงอะกดมั่วหมดเลย เฮ้ย โหแม่งหนี เฮ้ยดึงโดนเหรอเอ้าไม่โดนแล้วมึงดูดอะไรวะ เวทป่ามันไอ้เฮียล่างล่างล่าง เฮ้ยไอ้เฮียเอาเวเลต เก่าเหรอมึงสู้มึงสู้คิริโตะฟันไกลเหรอเฮียมาดิเฮียล่างกันล่างก่อน เฮียผมชอบมากเลยเอฟเฟกต์มันดูเท่มากเลยว่ะทุกคน เฮียเอาผมหก kill แล้วเนี่ยเฮียผมยังเกิดเลยว่ะรอบนี้ คิริโตะไง ยี ulti ลัดโอ้ไม่ไม่ไม่ตายเหรอซิลซิลเลื่อนเลยอย่างเยอะเลย เฮ้ยกูมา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 กูยิงระยะไกลกูยิงกูยิงระยะไกลกูยิงระยะไกลตาย เฮียโคตรฟรีบอกเลยเมื่อกี้ เฮียดาบอะไรฟันเขาเรียกฟันอัดอนุอากาศนะแล้วก็ปล่อยเป็นคลื่นนะครับผมนะฮะ เขาเรียกทาวายุ เฮียอะไรกูเบียวกูเบียวอะไรกูเนี่ย เฮียดูดิเฮียดูเอฟเฟกต์มันดีทุกคนเฮีย ดูดิ เฮียแบบเป็นคลื่นแบบกิมทูธเลยทุกคน เฮียคนละเกมโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายแน่ถอยก่อน อุ้ยเฮียโอ้โหเฮียโคตรแรงเลยซิล เอาไปดิสวย โอ้ยมันโดดมา เฮียกูฟรีกูฟรีสวยหนึ่งคิว เฮ้ยเชี่ย ฟรีอยู่เพื่อนไม่ต้องกลัวกูฟรีอยู่กูฟรีอยู่ สวย เอาไหมเอาไวเลตมึงอะ โอ้โหแม่งหนีวะ โอ้เฮียเพื่อนนี่หว่าใช่เลยครูนึกว่าฝั่งนู้นเฮ้ยสวยลิง เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแบบแก๊กฝั่งนู้นเป็นฝั่งสเตอร์เมื่อกี้ โอ้ยบัฟฟ้าขอละกัน เฮ้ยเฮียมันเอา เอ้า โอ้ยแย่แล้วเพื่อน กูมา skill หมดแล้วดิ skill หมดแล้วดิ มามามากูยิงระยะไกลผมยิงไกลผมยิงตอดอุ้ยเพื่อนแข็ง โอ้ยเฮียแย่ละ รอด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  เฮ้ยเพื่อนจีน โอ้ยคิดมันโดดเลยเหรอ เฮียไวเลตสวยไวเลตตายโอ้โหแล้วกูก็ตายไงเฮียโดนปิดหน้าปิดหลังงี้ แย่แล้วเสียชะดาวด้วยโอ้ยสวยลิง ได้อีกตัวป่ะได้อีกตัวคุ้มเลย สวย มันเอาของแน่ โอ้ยเฮียเพื่อนโดน มาช่วยแล้วลิง มาดิอ้าวเฮียใช้ skill หมดเลยเหรอมึงหนีไงทีนี้หนีไงอะเพื่อนเฮ้ยมันเอาของอยู่ เปิดดิไอ้เฮียกูเลยเปิดเองก็ได้วะโอ้โหนี่ไงได้ละจริงด้วย มึงไปอยู่กับพี่อะไรบนสามตัวไว้เฮียทั้งที่รู้ของเกิด <laughs> อะไรวะทีมกู โอ้ยสวย ดันบ้านดีกว่าทุกคน โอ้ยโอ้ยแย่แล้วไอ้ตัวนี้ไม่อยากจะสู้ด้วยวะ ถอยดีกว่า โอ้ยกูมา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  ยิงอยู่ฟิวฟิว ฟิวกูฟีจุกจุกไอ้เหี้ยเจอกูจุกไงไอ้เหี้ยงงงง <laughs> ของของ โอ้ถ้าเราได้ของนี่เราจบเลยนะเมื่อกี้ แต่ทีมเราไปอยู่บนสามมาของเกิดแต่อยู่บนอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ฝั่งนู้นเหลือใครวะโอ้ยเหลือมาหลอดกระจอก มาดิ มันไม่ได้ออก damage นะไม่น่ากลัว ถ้ามันออก damage เนี่ยน่ากลัวฮะ อุ้ยไม่ตายโอ้โหยังมันเคลียร์ creep ได้ โหเทพยอนยอนก็เฮียกูอันเลนเพื่อนดูดีๆ <laughs> อันนี้เป็น mod นะครับผมนะฝั่งฝั่งเราก็จะเห็นเป็นแค่ยอนนะครับผมนะ พูดง่ายๆก็จะเห็นแค่เราคนเดียวนะครับผมผมขายรองเท้าออกกอเกิดดีกว่านะผมว่าผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะจ้องล้วงเลยผมละ เฮ้ยมามาเพื่อนมาหลอดมาหลอดอยู่นี่ เชียร์ไปไหน อะไร อะไรเอาได้อยู่เหรอสวยเวเลตอยู่นั่นนี่ไงฟิลซันไปเลย คือผมไม่ได้ดู skill effect อื่นเลยผมดูแค่แบบ skill skill passive มันอะไอ้เหี้ยแม่งโคตรอลังการเลยทุกคน จบได้ปะเนี่ย โอ้โหถ้าโดนนะ เฮ้ยเหี้ยหลังเข้า ผมเอาเวเลตก่อนเวเลตเวเลตตายสวย เชี่ยเชี่ยฟิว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 โอ้โหกูตาย เชี่ยซิวเข้า โอ้ยสวยล็อกนู่นยิงกูยิงฟรีกูยิงฟรีไอ้เชี่ยมันมีเกิดแล้วกูเอ้าไอ้เชี่ยยิงคีปไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยสวยเอาได้คิวอยู่เอาจบเลยไปดิ เฮ้ยสามทางไหมเพื่อนอยากเล่นต่อ สามทางไหม หาทางดีกว่าวะ อยากเล่นต่อไม่ใช่อะไรหรอก อุ้ย จบเลยปะเนี่ยกูดูทรงแล้วเนี่ยน่าจบเลยวะ โอ้โหแก๊กดูดอีก ไม่รอดน่าจบเลยวะคลิปมาด้วย <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ถือว่ามาเล่นมอดให้ดูนะครับผมนะแบบว่าบันเทิงเนาะนะครับผมผมว่าชอบผมชอบมากนะไอ อ่า skin นี้นะครับผมนะจริงๆก็เป็นยอนแหละนะครับผมนะก็ไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรจริงๆแหละเราจะเห็นแค่เราคนเดียวเนาะโอเคว่าสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye